สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Rock Channel สนุกกับมือถือนะครับวันนี้เรามาดูวิธีการชาร์จแบตมือถือให้เต็มเร็วขึ้นนะครับ สำหรับหลายๆท่าน ที่แบตเตอรี่หมดไวแล้วก็ต้องชาร์จมือถือบ่อยๆนะครับแล้วก็ เวลาชาร์จได้เอ๊ะกว่าจะเต็มใช้เวลานานนะครับแล้วก็เป็นโทรศัพท์อาจจะเป็นรุ่นเก่าที่ ไม่มี fast charge นะครับ มีวิธีการง่ายๆนะครับ เข้าไปดูขั้นตอน วิธีการชาร์จแบตมือถือให้เต็มให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับ ปัดจากด้านบนลงมานะครับ เข้าไปดูที่เมนูโหมดพลังงานนะครับ เลือกที่ โหมดพลังงานนะครับกด โหมดประหยัดพลังงานปานกลางนะครับ กดใช้นะครับ หลังจากนั้น ปัดลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าไปที่โหมดการบินเมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับโหมดการบินจะทำการ ปิด Wi-Fi ปิดข้อมูลมือถือของเรา จะทำให้โทรศัพท์ของเรา ลดการใช้งานลงนะครับจะทำให้การชาร์จแบต จะทำให้การชาร์จไฟเข้าเครื่องนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แทนที่เราจะเลือกปิด Wi-Fi ปิดข้อมูลมือถือ ปิดทีละอันนะครับ เราไม่ต้องปิดทีละอันนะครับเราเลือกที่โหมดการบินเลยนะครับ เลือกที่โหมดการบิน เห็นไหมครับโหมดการบินจะทำการปิด Wi-Fi ปิด Bluetooth ของเราแล้วก็ปิดข้อมูลมือถือของเรา หลังจากนั้น เพื่อนๆก็สามารถทำการชาร์จแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ ในกรณีที่ต้องการ ลด ระยะเวลาในการชาร์จแบต ให้ได้ปริมาณแบตที่มากหรือให้เต็มไวนะครับก็ใช้วิธีการนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมด้วยนะครับถ้าข้อมูล หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆและคุณผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญฝากกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ